ชีวิตยังอยู่ สักวันเราต้องเดินได้วิ่งได้ขับรถได้
แรงผลักดันก็คือจากตัวผมเองครับ แล้วก็พ่อแม่เพื่อนครับ แต่ที่สำคัญเลยก็คือใจแจ็คเนี่ยนะครับ
ตอนที่เกิดอุบัติเหตุก็ขี่รถด้วยความเร็วครับเรียกว่าประมาทก็ได้ครับไม่รู้ตัวครับตอนล้มไปเร็วมากภาพตัดครับแล้วทำให้ขาผมไปฟาดกับราวเหล็กแล้วก็ทำให้ขาดเสียขาใต้เข่าครับตอนนั้น รู้สึกครับที่แรกนอนอยู่โรงพยาบาลก็คิดเพราะชีวิตแบบชอบเที่ยวอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ชอบไปนู่นไปนี่ชีวิตประจำวันก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีเนาะ <laughs> มันไม่เหมือนเดิมแล้วไม่ปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนออกมาแล้วอะไรแบบนี้ครับเราก็ลบความคิดนั้นไปเราก็คิดว่าเราจะไปใช้ชีวิตตรงนั้นได้ยังไงเราจะไปตรงนั้นได้ยังไงเราจะแบบช่วยเหลือตัวเองได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าทุกวันนี้ก็สบายใจครับก็ทำได้ทุกอย่างนะครับ
แรงผลักดันก็คือจากตัวผมเองครับ แล้วก็พ่อแม่เพื่อนครับ แต่ที่สำคัญเลยก็คือใจแจ็คเนี่ยนะครับว่าเราจะกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ไหม แล้วก็อยากใช้ชีวิตให้มันได้ทุกอย่าง
ประมาณปี5เดือน6เดือนได้ครับต้องใช้เวลาเหมือนกันครับกว่าจะเดินแบบหายเจ็บ1ก้าวถ้าเราก้าวนี่น้ำตาแทบไหลครับบางทีแล้วแผลเราผ่าตัดมามันใหญ่กระดูกคนเรามันทิ่มลงมานี้แล้วมันก็ไปกดกับเนื้ออีกชั้นหนึ่งเนี่ยกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ก็ตอนนี้ไม่เจ็บแล้วครับวิ่งกระโดดเล่นได้ปกติเลยครับ ไม่มีครับมีแต่คนแบบให้กำลังใจมาซะมากกว่าครับถ้าถามว่ามีไหมก็มีนิดหน่อยแบบด้วยสายตาครับแต่ว่าเราไม่ได้สนใจปล่อยเขาไปครับอยู่ที่ต่างคนต่างคิด ไม่ได้อายครับเพราะว่าผมชอบใช้ชีวิตแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนเรามันหนีความจริงแบบไม่พ้นหรอกเพราะว่าใครๆก็รู้เราก็รู้ตัวเราเองเพราะนั้นมันก็เหมือนกระทบจิตใจเราเราก็ชีวิตเราแบบนี้เราก็เปิดเผยแล้วก็ใช้ตามที่เราสบายใจของเราไปเลยมันคือชีวิตเราเองอะไรเงี้ย ตอนนี้มีเล่นกีตาร์มาครับที่ผ่านมาก็แข่งมาครับแข่งกีตาร์ของคนพิการครับ เพื่อนมีน้ำใจมากครับเวลาขึ้นชั้น3เพื่อน4-5 คนแบกรถเข็นครับ <laughs> แล้วก็อุ้มเข้าไปครับตอนที่อาจารย์มาช่วยก็วันนั้นผมนั่งอยู่ตอนเย็นที่สนามครับอาจารย์ก็เดินมาถามว่าอยากพาไปหาเงินจังเลยเพื่ออยากช่วยทำขาเทียมอะไรอย่างเงี้ยครับพอสะดวกยินดีไหมอายหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับตอนนั้นไปก็ไปเปิดหมวกเล่นดนตรีกันครับอาจารย์ก็หาเงินให้ได้ประมาณ 110,000 ครับประมาณนี้ครับทางผมเองต้องกลับขอบคุณอาจารย์แบบว่ายื่นมือเข้ามาช่วยผมแบบนี้ ตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็ <laughs> ได้หลายอย่างมากเลยครับก็ใช้ชีวิตอย่าประมาทครับใช่อันนี้สำคัญมากๆครับแล้วก็แบบตอนเราเจ็บเราป่วยไปนะครับมันก็มีแต่พ่อแม่ดูแลเรา อนาคตก็อยากทำธุรกิจครับสานต่อพ่อใช่ครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็เริ่มทำแล้วครับ
ปลอบใจลูกว่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรชีวิตยังอยู่สักวันเราต้องเดินได้วิ่งได้ขับรถได้เรานึกบอกในใจว่าลูกสู้ไปถือว่าไม่เป็นไรลูกรักษาให้ถ้ามีปัญหาก็บอกพ่ออะไรเนี่ยบอกแม่น้องมีพี่มีก็ช่วยกันคิดไปโรงเรียนก็ไม่ต้องไปกลัวเพื่อนล้อไม่ต้องไปกลัวอะไรก็ให้กำลังใจลูกจนมาได้ทุกวันเนี่ยลูกก็เลยไม่เครียดร่าเริง
เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่ท้อแท้ครับ